เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาไปดูรถนอกพื้นที่อยู่คันหนึ่งเป็น ISUZU GXZ สามหกศูนย์ คันนี้สวยชนมาเสียหายไม่เยอะเป็นรถปีหกเจ็ดจอดอยู่เพชรบุรีอู่ท่ายางเดี๋ยวมาดูกันสภาพจะสวยไหม มาตอนนี้ก็ถึงอู่ท่ายางแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูของกัน สภาพจะเป็นยังไงมาถึงรถแล้วนะครับสภาพ เครื่องยังสวยอยู่นะคันนี้สภาพเครื่องดีอยู่เลย เสียหายเยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าเครื่องเกียร์เนี่ยเกียร์ไม่โดน เครื่องเป็นไม่มาก นะครับ ช่วงล่าง อืม อืม ช่วงล่างก็โอเคอยู่ สภาพหัวเก๋งสวยนะสภาพหัวเก๋งเป็นไม่เยอะ นี่ ครับ คันนี้เดี๋ยวเจ้าของบอกว่าขอซื้อเกียร์กลับเดี๋ยวน่าจะต้องถอดเกียร์ที่นี่เลย นะครับเดี๋ยวมาดูกัน เกียร์สวยกริบ กดคลัตช์ไฟวิน สวยกริบเลยแผ่นคลัตช์ยังเดิมเลยนะ แผ่นคลัตช์จะเป็นแผ่นคลัตช์แท้อยู่เลยอะ เดี๋ยวชุดนี้ลูกค้าเจ้าของเดิมขอซื้อเกียร์ ขอซื้อเกียร์กับกับแผ่นคลัตช์หนึ่งแผ่นเดี๋ยวรอถอดแผ่นคลัตช์เดี๋ยวมาดูกันว่า กดคลัตช์ไฟวิน จะสวยไหม แต่สภาพที่สวยแน่นอน โอ้แผ่นคลัตช์สวย
แหมนึกว่าจะให้ผมด้วย ตัวกดเนี่ย
โอ้ ให้ผมไปให้
อันนั้นเขาไม่ให้เขาให้
เอาไว้นั่นก็ได้ครับเดี๋ยวให้เด็กไปประกอบที่บ้านก็ได้หนักถอดไม่เท่าไรอะประกอบใส่หนัก เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้เจ้า GXZ สามหกศูนย์ ปีหกเจ็ดเดี๋ยวเอากลับไปรื้ออะไรต่อที่ละที่ร้านนะครับ ขอบคุณอุทัยยาง อำนวยความสะดวกตลอดครับขอบคุณครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรตัวไหนหรือใครต้องการใช้อะไรรุ่นนี้นะ GXZ สามหกศูนย์ ไปดูที่ร้านมา